สวัสดียามค่ำยามคืนยามมืดครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาทักทายพี่น้อง ดึกพอสมควรครับพี่น้องดึกดื่น หลังจากเสร็จ ภารกิจ ที่งานประจำมาครับก็อยู่ช่วงเวลา สี่ห้าทุ่มเท่านั้นล่ะพี่น้อง ก็มาต่อ มาต่องานกระชังตั๊กแตนคือเก่าพี่น้องครับ เพราะว่า มื้ออื่นเช้าจะต้องมีภารกิจแต่เช้าก็เลย จะต้อง อ่าเก็บขี้ตั๊กแตน แล้วก็ ให้อาหารตั๊กแตนครับให้ใบตองให้ หญ้าให้หยังซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ได้ไปเฮ็ดภารกิจแต่ดึกแต่ดื่นคือกัน เลยบ่ทันได้ดูแลเพิ่นครับ แล้วก็ มีลูกตั๊กแตน ลูกตั๊กแตนที่ออกมาแล้วครับจะต้องคัดออกจาก จากหม้องที่เขา เขาคลอดบ่จั่งซั้นเดี๋ยวเขาจะตายครับขาดอากาศหายใจ เลยได้กลับมา ก็เลยได้มาทักทายพี่น้องดึกๆดื่นๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เป็น เป็นวิถีชีวิต ของบ่าวชาติอยู่แล้วครับ ยามดึก ยามดื่น กว่าจะได้หลับได้นอนก็ ดึกดึกหน่อยดึกพอสมควรพี่น้อง แต่ก็เป็นจั่งซี้มาตลอดอยู่แล้ว ก็วิถีชีวิตของ ชนบท ชนบทคนบ้านนอก ก็จะตื่นเช้านอนดึกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ก็มีคนถามไถ่เข้ามาคือเก่าครับพี่น้องครับ เอ้า จั่งซั้นก็ บ่รอช้าแล้วพี่น้องก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งท่อนตั่ว หลังจากมืดๆนี่แหละครับก็ อยู่กับรถคู่ใจคือเก่า หลังจากไปหาใบตองมาแล้วพี่น้องเลิกงานมาแล้วเลิกงานประจำมาก็มาเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อแล้วก็หาใบตองพี่น้องเอ้า เดี๋ยวพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งกันโลดครับ ว่าบ่าวชาติ จะมีวิธีการเฮ็ดจั่งใดกับกระชังตั๊กแตนที่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่นี่พี่น้องไปไปเบิ่งกันโลด นี่ครับพี่น้องครับมาถึง กระชังแล้วอันนี้จะเป็นกระชัง กระชังหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็น เป็นกระชังสองครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นกระชัง นี่ครับ จะเป็นกระชัง กระชังน้อยกระชังตัวน้อยๆครับกระชังที่ลูกมันออกมานะ ก็เลยจะมาใส่กระชังนี้ นี่ครับ แต่ว่ากระชังตัวนี้ กระชังตัวนี้เป็นเป็นกระชังตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ที่ว่ามันกำลังไข่นี่ครับพี่น้อง มันกำลังไข่กันเลย เลยเลยเอากระชังนี้เป็นกระชังใหญ่พี่น้อง เพราะว่ามันจะออกมาพร้อมกันดอกตั๊กแตน เพราะว่าแต่แต่ละเศษแต่ละไข่แต่ละโตน่ะมันไข่บ่พร้อมกันพี่น้อง ก็เลยเลยต้องมีกระชังกระชังที่ที่เป็นก็อย่างนะไอ้อนุบาลนะครับ กระชังอนุบาลเอาไว้ต่างหากไปพี่เราเบิ่งเอ้ามาเบิ่งกัน อันนี้ก็จะมีไฟมีมืดมืดเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ามันดึกแล้ว พอมันดึกแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามืด ใส่ไฟสปอตไลท์ใส่ไฟสปอตไลท์ส่องเอาพี่น้อง ยันพี่น้องบ่เห็น ยันพี่น้องว่ามืดครับ เอามาเบิ่งเดี๋ยวนี้ใส่ไฟแฟลชแฟลชของโทรศัพท์นี่นะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันรถนี่แหละพี่น้อง ตัวน้อยหรือว่าตัวอนุบาลมันเนี่ย มันจะอยู่ในนี่แหละ คือที่เอาออกเก็บไข่มันออกมา ไข่มันจะอยู่ในกะละมังนี่ครับ มันจะไข่อยู่ในทรายพี่น้อง เอาทรายมาไว้ให้มันไข่ พอพอมันไข่เสร็จก็เอาไข่มันมา มาเพาะ มาเพาะนี่ครับ ใส่กระแป้งแล้วก็เอาถุงครอบ เพื่อรักษาอุณหภูมิ พวกนี้อุณหภูมิเย็นบ่ได้พี่น้อง อุณหภูมิเย็นก็ไข่บ่ฟักครับ พอไข่บ่ฟักไข่ก็จะเน่าจะฟอไป มันจะบ่มีตัวไปเท่านี้ แล้วมันต้องรักษาอุณหภูมิ ต้องมีน้ำพรมน้ำฉีดครับพี่น้อง อ่า ให้อุณหภูมิมันอยู่ในอุ่นๆน่ะ เหมือนตัวฟักไข่ไก่ฟักไข่หยังที่ละพี่น้อง <coughs> มันก็ต้องมีความอุ่นที่เย็ดให้ไข่มันฟักออกมาได้ครับ นี่นี่ตัวมันอยู่ในนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเอาค่อยเบิ่งครับ นี่แหละพี่น้อง จะเปิดเข้าจั่งซี้โลดเข้าแล้วก็ยกกระชังเข้ามานำเด้อพี่น้องเอ้ยยกยกไอ้แป้งที่มันไข่เนี่ยยกกระแป้งที่มันไข่เข้ามาโลดเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วนี่แหละพี่น้องหลังจากเข้ามาแล้วก็ค่อยๆแกะพี่อันนี้บ่าวชาติก็เฮ็ดเฮ็ดตามที่ได้ไปเรียนรู้มาฮู้ผิดฮู้ถูกมาพี่น้องนี่มันก็จะค่อยๆออกทีละพี่น้องแล้วก็เบิ่งดีๆนี่ก็โตมันน้อยโตมันน้อยอีหลีพี่น้องแบบมองอยู่บ่เห็นหรอกเพราะว่าเห็นบ่มันจะมีชื้นมันจะมีชื้นนี่ครับ มันชื้นที่ว่าไอ้น้ำจากถังตัวเนี่ยถังของตัวเนี่ยขึ้นไปพี่น้องมันก็เลยชื้น นี่ครับ เป็นห้อยชื้นอยู่ นี่ก็จะเป็นตัวน้อยๆทีนะพี่น้อง นี่ บ่โดดลงดิ่งลงดิ่งอยู่นี่ครับนี่ ตัวดำๆนี่แม่นเบิดพี่น้อง แม่นหมดเลยแล้วโตก็ค่อยๆนี่แหละครับมาเก็บออกสิ นี่ครับค่อยๆเก็บออกพี่น้อง เก็บแห้งก็บ่ได้เก็บแห้งโตมันน้อยอยู่พี่น้องเดี๋ยวขาหลุด ขาหลุดก็ตายคือเก่าอีก ค่อยๆครับ เนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้แหละมันจะซ่าอยู่ช่วงนี้แหละพี่น้องค่อยๆหยิบ คนมือหนักหยิบเกือบเบิดหลุดเบิดแล้วพี่น้องเลย ขยับขอขยับกล้องกันพี่น้อง นี่ครับหยิบลงซีรถนะ ผู้ใดมักเลี้ยงพี่น้อง แต่อยู่บ้านก็ ดีขึ้นกันเลยพี่น้องเลย ว่าค่อยๆเฮ็ดไปครับ เหมาะสำหรับผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าผู้แก่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านก็ เลี้ยงตั๊กแตนไปนำครับพี่น้องเป็นอาชีพเสริมไป แต่มีรายได้อยู่ก็ถือว่าว่ามีรายได้ครับโลนึงก็ สี่ห้าร้อยครับตัวมัน ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สี่ร้อยมั่งห้าร้อยมั่ง ไข่มันก็อยู่อยู่ขีด ขีดละพันนี่แหละครับพี่น้องขีดละพัน แต่โลละโลละหมื่นครับไข่มันก็ยังขีดโลละหมื่นอยู่ถ้าหากว่า ราคาของตัวมันนี่ แต่เริ่มเริ่มลงแน่แล้วครับพี่น้อง ก็เก็บออมที่เลยพี่น้อง ค่อยๆใจเย็นๆทีแล้วครับ โอ้ยุงยุงก็หลายพี่น้อง ใจห้อนก็บ่ได้ครับใจห้อนก็ตายเบิดอือฮึ ยังติดมือไปบ่พี่น้องนี่ครับโตมัน หลังจากเลี้ยงงัวว่างเว้นจากเลี้ยงงัวก็มาเฮ็ดตั๊กแตนครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยาวๆนี่ เป็น กระถามไทยกันมาหลายคนแล้วพี่น้องเป็นคำถามไทยมา โอ้ยเอาเวลาทั้งใดพักผ่อนเนาะว่าซั่น แต่จั่งซี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่า อย่าว่าดุอย่าว่ามันบอกก็บ่ดุดอกครับบ่ค่อยดุดอก ก็เมื่อมันได้เฮ็ดแล้ว เมื่อมันได้เฮ็ดแล้วก็จั่งซี้แหละ ก็เฮ็ดต่อไปครับพี่น้องก็เพาะเป็นรุ่นๆมาก็หลายรุ่นแล้วเดะเฮ็ดหลายรุ่นแล้ว แต่ยามว่างก็ค่อยออกไปสถานที่เที่ยววัดเที่ยววาไปนั่นล่ะ ที่ตามคลิปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอะครับ นี่ถ้าถ้าบ่ว่างอีหลีก็จั่งซี้แหละ ส่วนมากได้อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง
เพราะว่า มันมันจะมีงานประจำที่จะต้องเฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วครับ แล้วก็มาต่อ เลิกงานมาก็จะต้องมาเฮ็ดจั่งซี้ มันก็จะออกบ่ทอมันออกบ่พร้อมกันดอกพี่น้อง ก็จะออกบางทีก็ออกร้อยกว่าตัว นี่จั่งซี้ก็คือว่าเก็บเก็บเสร็จเบิดละพี่น้อง เบิดละ แต่อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวมื้อนี้ แต่ว่าไข่นี่ครับกำลังกำลัง กำลังที่จะคลอดอีกอยู่นี่ กำลังจะคลอดอีกอยู่
หลังจาก หลังจากเก็บไข่เสร็จแล้วพี่น้อง ให้อาหารแล้วทีนี้ เก็บไอ้โตมันเสร็จแล้ว นี่คืออาหารของเขา โอ้ของก็ได้ นี่คืออาหารของเขานี่ครับ ให้ไปโลดครับ ตัวน้อยๆก็ให้น้อยๆก่อนพี่น้องอย่าเพิ่งให้หลาย ให้หลายมันกินมันบ่กินมันยังกินได้บ่หลายหรอกครับพี่น้องแต่ แค่ เพราะว่าโตมันยังน้อยอยู่กินบ่หลาย อาจจะกินนิดเดียว เอาผู้ใด ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องครับ ก็จะมาดึกเนี่ย ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังจากเอาใบตองให้อันใดเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวก็ เอาไข่เอาไข่ส่วนที่เหลือนี่ไปพรมน้ำครับเอาน้ำฉีดพรมแล้วก็ เก็บอุณหภูมิต่อไปครับไปไปเบิ่งกัน
นี่ครับพี่น้อง
หลังจากที่โต เอาที่โตมันขวดแล้วเอาไปใส่ในกระชัง กระชังอนุบาลแล้วโตก็ต้องมาฉีด มาฉีด ฉีดน้ำพรมน้ำก่อนครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งกันต่อไป นี่แล้วพี่น้อง หลังจาก <coughs> หลังจากที่โตเลือกเอาโตนั้นออกไปแล้วพี่น้อง นี่ ใช้วกแว็กซี่ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ครับฟ็อกซี่ฉีดนะพี่ ใส่น้ำเปล่าครับใส่น้ำเปล่าฉีดเพื่อรักษาอุณหภูมิต่อไปครับพี่น้องครับ อ่าฉีด ฉีดให้ชื้นๆนิดนึงแต่อย่าไปชื้นหลายนะพี่น้อง ถ้าชื้นหลายเราเดี๋ยวไข่ ถ้าถ้าอากาศบ่ร้อนแล้วมันจะไข่
ไข่มันจะมีปัญหาครับ แล้วก็ใส่ถุงโทนเนี่ยถุง ถุงยางของตัวนี้แหละครับถุงพลาสติกนี่ ครอบแล้วก็มัดให้แน่น นี่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ จั่งซี้เสร็จแล้วครับพี่น้องเอาเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ คือเป็นการรักษาอุณหภูมิครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับยากบ่ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ยังบ่ได้ยังบ่ได้ถ่ายเบิ่งเก็บ เก็บขี้ตั๊กแตนเด้พี่น้องยัง เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับ โอกาสหน้าจะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งมื้อนี้มันก็ดึกนำพี่น้อง มันดึกก็เลยเฮ็ดบ่ละเอียดปานใด ก็เบิ่งแค่ไข่กับ ช่วงช่วงที่เบิ่งไข่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามุมผมมันมืดครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายแค่คร่าวๆให้เบิ่งว่าวิธีการแบบนี้แบบนี้จั่งซี้ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ถ้าถูกอกถูกใจ เอฟ ซี หลายๆคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดลูกกระดิ่งให้ช่องบ่าวชาติบ้านนา ก็ ขอบคุณผู้ที่กดติดตาม อ่าที่กดติดตามที่ติดตามมาตลอดครับ อ่าผู้ใดที่เบิ่งช่องบ่าวชาติบ้านนาก็ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยถูกเบอร์ สุขภาพพนามัยให้แข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ